ปลาครับ
ก่อนครับลายปลาครับ ปลาครับครับแม่เดี๋ยวงูเดี๋ยวมังกรเดี๋ยวปลาครับเดี๋ยวบอกว่าลายมัน ลายล้นนะต้องบอกว่าไดมอนด์เฮดชุดนี้ลายล้นนะคุณผู้ชมฮะมาแล้วครับผมกับไดมอนด์เฮดครับผมสำหรับทางฝั่งของ น้องตั้มโซเยสครับคุณผู้ชมฮะแล้ว
เฮ้ยเน็ตกูเป็นอะไรวะ
ต่อมาด้วย
ไอ้เหี้ยหมุนไม่หยุดเลยพักเนี้ยมันเป็นอะไรวะ
ดำคุณผู้ชมฮะและตั้มเหมือนอยู่ไกลๆ
กดไม่หยุดเลย
เฮ้ย
แต่มันเฮกขึ้นรัวๆเลยวะ
ไอ้เหี้ยเน็ตกูเป็นอะไรเนี่ย
เลยโคตรดีเลยอ่ะ
โอ้เน็ต
ทำไม
เฮ้ย
หมุนยับอ่ะ
บ้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
1-0แล้ว
โอ้พี่เวทยังไม่ได้ดูเลย
เน็ตกูเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ทำไมเสียงตุ๊บตับมันดีเลยกูเลยมั้ย
โอ้
เหี้ยไว
ไอ้เหี้ย
คนมือควบ
มันโดนไอ้ไม้อะไรเบลอะไรไม่รู้ทีหมดเลย
ไอ้ไดมอนด์เฮดเล่นดีขนาด
เน็ตกูเป็นอะไรวะ
เปียกกี้ด้วยเหรอ เปียกกี้น็อตเชงเหรอ
ใช่
กูจะดู
เฮ้ยดูกันได้ไงวะหมุนยับเลยวะ
เออเป็นปะ
เป็น
พี่จุงเป็นปะ
ยับเลยเนี่ย
เน็ตแดงเหรอเน็ตค่าแดงเหรอ
ต้องให้คนแชร์จอให้ดูนะเนี่ยพี่
โอ้
ต้องดูในเอ็ดปะ
ต้องเจอละ
พี่เวทก็ดูในอยู่เนี่ย
ดูในเอ็ด
ไป6แล้ว7
ตัดไป7 เลยเหรอ
โอ้ โห7 7 7
เอาหมุน
นี่บางบอลจัดให้
เป็นระดับของไดมอนด์เฮดนะพี่ดูนี่
นั่นก็เปิดไฟมาซัดเลยอ่ะ
1
1แล้วนับ1แล้ว
2
ให้มาอุ้มหน่อย
กว้างๆเลยเราก็มีแบบเวลาคืนมึงทำศพเลยว่างก็ไม่ต้องไป
เราเกินง่ายอ่ะมันวิ่งเร็วดึงศพมาหลังบ้านเร็วๆ
กูอยากดึงศพนะแต่ไม่มีไม้คอยค้ำด้านหลังเท่ากับว่าดึงศพก็ไม่มีประโยชน์นะถ้าเกิด
ยังไม่ทันได้ดูอ่ะ
ช้า
ไอ้เหี้ยโหดจังวะ
ชนะง่ายเว้ย
แต่มันเร็วไง
มีหน้าที่อะไรก็
กลางบ้านจัด
เอาศพ
เบลเดมอนเหรอเป็นชื่ออะไรนะ
หาไปมั่ว
เมื่อกี้มันดึงศพได้แล้วมันอันนี้เลยพี่วิ่งเร็วไงมันตามไม่ทันไงพวกมันอ่ะ
หรือได้
ไอ้เหี้ยตัวล่าง
ไปชิดดิชิดหมอกดิชิดหมอกดิไป
แต่ดูช่องพี่ตั้มแม่งไม่เป็นว่ะ
ไปพร้อมกัน
พี่ไม่ได้สุดเพราะว่าหวย
จริงๆคือลืมไป
ไม่ทัน อะไร
ชื่อลูเปอร์ครับ ไปเป็นลูเปอร์นะเขาไปฮะ คล้ายกันคล้ายกัน
โอเคครับถ้าบอกว่าภาษาอังกฤษ
อย่าหมุนดิ
ถูกต้องฮะ
จอใหญ่ที่พี่เราซ้อนอะไรอ่ะ
โอ้โหเนี่ยคือตั้มคือแทบไม่เข้าไฟเลยนะแต่ตัดภาพมาที่ด้านของซัมบ้า
ได้ไม้กดบัฟด้วย
โอ้โหมีคินนะที่คอยแบบว่ากดสกิล
ไปกัน
โอ้มันเดินมันอย่างนี้เลย
ปิดเหมือนกันจังหวะนี้
ดันไวจัด
อ้าวไอ้
แล้วบางบอลยังไงเดี๋ยวโอ้โหตีมายังไม่แตกครับบางบอลพยายามหาจังหวะลงครับบางบอลจะหาคิวฟีดให้ทีมได้ไหมแล้วเรียบร้อยครับบางบอลนะโอ้
เอาหมุน
ไปแล้วครับ ผู้ชมฮะบางบอลต้องหวีเบล
เฮ้ยเบลเดมอน
ไอ้
เหี้ยไม่เอาไปเป็นสิบแล้ว
กดไปไหนคิวเขาบอกว่าคิวขึ้นเป็นสีของอะไรฮะเมื่อกี้มันไม่ทันแล้วเนี่ยแล้วเป็นสายแล้วเป็นตัวตีอย่างเดียวแล้วผู้ชมตอนนี้ก็ขอหวดขอลั่นเดี๋ยวแล้วบางบอลนะครับมาลั่นกับทางเบลเดมอนครับบางบอลนี้โอ้โหออกห้าไม้กวาดที่กรมาอย่างนี้หลับไหมฮะโอ้ยแล้วเป็นบางบอลผู้ชมนะแล้วเบลเดมอนปิดตำนานจาก
เฮ้ยวันนี้โดนว่ะ
โดนว่ะ
เอาว่าแซมบ้าแก้เกมแซมบ้าแก้เกม
ก็ยัง
ควบ
ยังโดนนำไหมเนี่ย
ถ้าคน
มันไม่ชูบอก
ถ้าเบลติดมา
13-13ครับ
ตอนนี้ถ้าไม่ชุบเป็นเรื่อง
บัตมีบัตไหนบัตเซเลนิตี้มีไปเนี่ย
ยังไงบางบอลตัดภาพ
ใช่นะ
บัฟยังไงเอาโยกกลับมาพยายามโยกมาแล้วตีแรกกันมาตรงนี้ตัวเซเล็กน้อย
เอาสักตัวก่อนหาสักตัวก่อน
ตีมา
หาสักตัวก่อนตอนเนี้ยจับนานแล้ว
เฮ้ยสูสีนะ
จับนานแล้วเอาก่อนสักตัว
แต่มันเฮลีได้
หน่อย
อุ้ยสูสีว่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละน่ามาแล้วมาแล้ว
หรือคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วตอนนี้ยังตีไม่มีใครตายแล้วไปหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชมฮะเป็นทางเบลเดมอน
เสียงไม้มันแปลกๆเปล่าวะเสียง
แบบบ้าคุณผู้ชมครับ
เสียงเข้าช้าเสียงดีเลย
ลุกมาอีกครั้งแล้วก็ได้บนนี้เปล่าครับ
จะได้มันโดนได้ไงวะ
เบลออยอีกแล้วเบลออยจัดเลย
เขาไปไหนแล้วฮะ
นอนอยู่พื้นหรือเปล่าครับบางบอลฮะตรงนี้ฮะ
หรือว่าไปเก็บตัวหลุดอยู่ไกลๆเพราะว่าเมื่อกี้เห็นอะไรไงฮะ
อ๋อยังอยู่ครับอยู่ครับโอ้โดนสนับไล่จับผู้ชมมาตรงนี้ก็โหโมเมชั่นสวยงามฝั่งของทางไดมอนด์เนคุณผู้ชมแล้วฟีดขึ้นนำมาเป็น22 ต่อ 16คุณผู้ชมฮะแต่ทางฝั่งเพลเยอร์ทางฝั่งของทาง
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยคนเท่ากันดิ
น้อยครับทางฝั่งของทาง
8-6
เออต้องไกลๆไกลๆเห็นปะไกลๆแทงกันอยู่
ต้องดีนะ
ดับเบิลเฮด9สบ้า5ว่ะพี่ห่างกัน4คน
บอยแบด
ผมว่ามีปัญหา
ไม่เยอะไม่แน่ใจครับชุบกันไม่ได้หรือเปล่าครับหรือไงฮะแต่เหมือนชุบมันเกิดเดี๋ยวกลับมาแล้วครับกลับไปอยู่ครับกลับไปอยู่ครับบอกกำลังกลับมาเรื่อยครับคุณผู้ชมฮะ
แข็ง
แข็งมากครับบางบอลตรงนี้โอ้โหเลี้ยงเลือดปั๊มยามานี่แข็งแล้วขวดลงมานี้ฮะโอ้บางบอลบอกตอนนี้อัวชอบลื้อลูกครึ่งมาแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้นักกล้ามพลังนักกล้ามของบางบอลตรงนี้ยังไงฮะ
ส่งอยู่ข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยมองศพไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งพี่
ไปหนึ่งคุณผู้ชมฮะโอ้ยแล้วโดนฝาไว้ใน
พี่อ่ะ3-4แล้วน่ะ3-3
กดหยุดแล้วเล่นใหม่
เหี้ย
ห้อง33อยู่
แล้วเพจตอนนี้โอ้โหเบลเดมอนก็หัวเพื่อนแล้วเป็น
โอ้อะไรเลยคายแล้ว
มอนสเตอร์คิวหรือเปล่า
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้อง
เบลเดมอนตรงนี้
เออ
เซเพื่อนครับนี้
เบลสัก3เด
สวยงามครับและ
โอ้
ไหลกันต่อเนื่องเบลเดมอนเรียบร้อยแล้วเป็นอันสต็อปเบิลโอ้โหดูเบลฮะตีถึงไม่ตายแต่ทำจังหวะให้เพื่อนนะ
4เดท1
ข้างหลัง
จะอิ่มแล้ว
ตีมอลแล้ว
4เดท1ขอตัวนึงอิ่มแล้ว
เดี๋ยวในนึงเพื่อนเสิร์ฟหัว
แล้วไม่ผมต้องตาย
เซตีไม่กี้แต่พอตีเซแล้วได้สวนไง
เออมันนับใหม่
มันก็นับใหม่แล้ว
มันตายตอนไหน
เมื่อกี้งานตายไปแล้วโดนบางบอลโป
โอ้โหโดนแล้วเป็นเจโนไซด์
เจโนไซด์
เอาวะ
เจโนซอ
กูทายนี่ไม่พลาดจริง
เราเหลือคนสุดท้ายครับเป็นใครฮะเอายังเกิดอยู่มาไว้บอกชุบมาทำไมเนี่ยชุบมาให้กูโดน
ถ้าสมมติเรายืนคุยแผนข้างบนเสา
ตียังไงก็
ไม่โดดลงมา
สวยครับชั่วโมงนี้ชุบยังไงก็ไม่น่าเกินนะ
เวลาหมดเนี่ย
โล่งๆแบบนี้เอายังไงฮะมือมีดมาไล่
แล้วถ้าเราเป็นฝ่ายบุก
บูทยาวมาแล้วเรียบร้อย
ก็ นับคนฆ่าเยอะกว่าปะ
จบเกมครับผมผู้ชมครับชัยชนะราวที่2ครับผมได้แก่ทีม
ไดมอนด์เฮ
ไป15 คิววะเมื่อกี้
เฮ้ยตอนแรกมันจะได้แล้วนะ
ยังไงวะเนี่ยพี่
ไม่แน่ใจครับว่าตอนนี้
ยังไง
บอลจะแก้เกมอะไรผู้ชมครับมาดูพีหน่อยครับผู้ชมฮะทางฝั่งของฝั่งไดมอนด์เฮดเป็นใครยังไงครับน้องว่าวฮะ
ครับผมไดมอนด์เฮดครับเป็นเบลเดมอนครับผมซิกแซกครับเก็บไปทั้งหมด14 kill death 1ครับผม MVP ไปนะส่วนซัมบ้าครับเป็น
ไอ้เหี้ย
หรือไวท์นะผมคิดว่าน่าจะบิสนะเซเรนิตี้นะครับผม
ดูฝั่งไอ้ฝั่งดิ
นะครับผม
ไม่แน่มันสองอะไร
ไม่ลื้อนะ
อาจจะแบ่งแต้ม
ไม่ลื้อ
ยังไม้โดดเด่นว่ะ
ยังไม่ต้องออกไปไหนผู้ชมฮะยังไม่ต้องออกครับต้องบอกว่าเดี๋ยวกดต่อได้เลยนะทางฝั่งเรื่องของฝั่งแซมบ้าคุณผู้ชมฮะจะมีการรีตอมอนิดนึงหรือเปล่าครับตรงนี้ฮะอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่ผมตีไม่ค่อยออกรีตอมอนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับผมก็ สวัสดีผู้ชมอีกครั้งนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางค่ายม่วงหรือค่ายดำนะสวัสดีอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ครับผมสวัสดีสตรีมเมอร์ดีรีแค
สวัสดีครับ
ช่องเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับแล้วมาไวด้วยไง จังหวะมันกำลังต่อเนื่องไงพี่โก
นั่นนะสิฮะแล้วอยู่ในช่วงแบน map ครับตอนนี้นะแบนมาแล้วครับจะได้เป็น map อะไรครับ
User joined your channel.
ไม่ทันแล้ว
โกดังสนามบิน
เขาไหวปะ
ครับโอ้โหแบบคลาสสิก
แตงเคสไหวปะ
ซ้อม training หรือว่าเล่น training
ตึงอยู่พี่ตึงอยู่
ตึงคือ
นาทีหนึ่งนี่โกดังสนามบิน
กูทำกันบ้าน
เสาแดง
เสาแดงเสาแดงเสาแดงเล่นไหนเล่นไหนเพื่อเล่นไหนเพื่อเสาแดงเพื่อ
พร้อมเจอแล้วพี่
ต้องครับผมมาดิมาเสาแดงเลยมา
แล้วพี่
ใช่ไหมแซมบ้า
ไอเทมที่แบนครับก็รอบนี้ก็ยังคงเป็น
ไม่ได้
นะครับผมเป็นนาโน
กู
นะครับผม
กูโคตรสู้ชีวิตอะเมื่อวานอะไอ้เหี้ยแม่
ผม
พี่ฝืนชั่วโมงเลย
เออกูฝืนสู้กับมันอะจน6 โมงเช้ากูไม่ไหวกูต้องไปโรงพยาบาล
ไม่ได้นะครับผม
ไอ้เหี้ยแล้วให้กูไปนอนหนาวประมาณ2 ชั่วโมงไอ้เหี้ยแม่แม่งเจาะเลือดกูไป3 รอบอ่ะ
พี่เป็นอะไรแสบคอเหรอ
ไม่ได้แสบ
คนละย้อน
คนละย้อน
ขอให้ยา
ก็ผมเป็นกรดไหลย้อนแต่ผมเป็นแบบมันขึ้นคอแล้วมันแสบ
ก็เลยขึ้นคอดิ
ผมเจ็บอกอ่ะ
กูจุก
อก
อันนี้น่าจะคนละอาการ
กูถามเพื่อนกูไงไอ้แคททีพีมันบอกว่า คือมันบอกว่าถ้ากูยังไม่หายอ่ะแล้วมีเหงื่อไหลอ่ะแล้วกูมีเหงื่อไหลด้วยไง ไอ้เหี้ยมันบอกว่า
ตรงตามอาการ
มันบอกว่าระวังเป็นอะไรโรคหัวใจอ่ะ
เปิดไฟมา
เป็นถึงเส้นเลือดหัวใจเหี้ยอะไรสักอย่างนึงเลย
ผมเป็นนะผมเป็นขึ้นคอแล้วมันแสบผมต้องบีบคอตัวเองอ่ะพี่
คือเมื่อวานอ่ะ
ผมเป็นเหมือนพี่
กูเดินไม่ได้เลย
มันกินเยอะเกินแล้วกินน้ำตามมันเยอะ
ใช่กูเดินไม่ได้เลยเว้ยเดินแบบจุกแบบจุกแบบ
มันจุกหน้าอกไงพี่
นอนไม่ได้
แล้วพี่กินยังพี่เขาให้ยายัง
ของพี่กินแล้วนอน
ไม่นะกูก็เดินก่อนเลย
เหมือนกินเยอะป่ะกินน้ำเยอะเกินนะ
ตั้งนานกว่าจะย่อยไป
ใช่เหรอ
ถ้าคนเป็นบ่อยๆเป็นบ่อย
ตอนแรกเล่นมีดนะตอนนี้เล่นไม้เลย
อาจจะกดผิด
ไม่ตั้งใจเลย
อ๋อมาลั่นใช่ไหม
ไม่ต้องโกนไม่ยังฆ่าไม่ได้ไงน้อง
ไม่ต้องแทงมีดไม่ต้องแทงแล้ว
กักบ้านเราบ้านเราเพื่อนบ้านเรา
ตามมีแต่คนตายไหมเนี่ย
พี่ไม่ต้องโกนตายวะพี่ฆ่าตายแค่ตัวเดียว ก็มันหายแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไว ไวมากเลย
ใครเล่นไม้
สวยสวย
เกียร์ด้วย
เอ้ยใครทำไรหน่อย
มีใครเล่นไม้ว่าใครพูดอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้จังไร
มาเกมท้ายใครเล่นไม้เล่นเลยเดี๋ยวหยิบมีนะ
ไอ้เหี้ยกูเจอ TRS
เอ้ยแต่เคยไปนอนให้น้ำเกลือตอนนอนโรงพยาบาล2-3 วันพอกินน้ำเปล่าไม่ยัง
เอาไปนะสกอร์คิวไว้นะ
ไม่มึงฟังนะเล่นดีๆ
เกี่ยวด้วยเหรอ
เดี๋ยวแต้มเท่า
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่รู้เพราะยาอะไรอะไรพวกนี้
เออเอาสกอร์เอาสกอร์คิวนะ
ไอ้กูเผลอเก็บสองอัน
นะต้องวินนะ
เบียร์เก็บที่เหลือให้หน่อยเบียร์
ใครบอกเอาดีๆไอ้สัตว์มันกดไม้กูไปแล้ว
ใครวะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ไปแม่ง
มีเก็บไอเทมหน่อยมีเก็บไอเทมนี้เก็บแล้วกดตั้งแต่เริ่มเลย
แม่งเหมือนกูไม่มีตังค์
เก็บให้หมดเลยเก็บแล้วกดตั้งแต่เริ่มอ่ะเก็บแล้วกดตั้งแต่เริ่มเลยไปชิดหมอกชิดหมอกมันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้มึงควักมีดออกมามึงควักมีดออกมา
อย่างงี้มันก็ได้แต่มึงต้องเอาสกอร์ค่าด้วยนะเพราะว่าแต้มค่ามันนับสกอร์ค่านะ
ไปดิยาแดงมาแล้วไปเลย
มันเล่นมันหยิบได้เดียวบัตรเล่นไม่ได้
ชนเลยชนเลย
มาดิมาดิมาชนมาชนอย่าเมยอย่าเมยอย่าเมยมาชนมาชนเอาไอ้
ตายนะโดนเทตายนะ
โอ้ตายเยอะนะ
ตายตรงกลางตายกลางตาย
ไหว
ตามสวย
พยายามทำบ้ามา
ตาย
ไป
คนเท่าคนเท่า
เฮ้ยแล้วทำไมกูตาย
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยตรงกลางอุ้มเพื่อนหน่อย
หลังบ้านมันเอาศพเราไปเยอะนะ
ขอไม้มาลื้อหลังบ้านไม่ได้ขอไม้ขอไม้มาลื้อหลังบ้าน
ขอไม้
ขอเดี๋ยวก็
สรุปเขาได้จับสายใหม่ปะ
ขอเลยขอเลย
ผมไม่รู้
ต้องรอแป๊บเอ็ดกันเลย
มีไม้มาแล้วมาเล่นแล้วมาชุบหน่อยพี่จินมาเล่นแล้วมาชุบหน่อย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีในตัวกู
ทะลุไปหลังบ้าน
เดี๋ยวกูดูให้เอ้ยพี่ตั้มมาด้วย
ทะลุไปหลังบ้าน
ต้อง F10 F10
ชุบหน่อยมาย้ายบ้านเลยได้ปะย้ายบ้านเลยได้ปะ
F10 ได้พี่
แซมบ้าได้เนี่ย
แต่ก่อนรัวพี่จินติดพิษ
3-3-1ยังได้ 3-0ยัง
3-0เลยอันนี้มีสี่เลย
ท้ายแล้วไหว
กูตาย
เฮ้ยมึงมาดิจะไปเล่นอย่างอื่นทำไมมาเยี่ยมบ้าน
เด็กเล็กวิ่งกลับ
ตายนะกูตายนะ
โอ้กูตาย
ต้องเล่นบ้านเราเลยได้ไหมชุบเลยชุบหน่อยชุบหน่อยหัวเงินหัว
ก่อนชุบก่อนชุบก่อนรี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 ก่อนเกิดเยอะเกิดเยอะอย่าชุบประมาทชุบประมาทชุบประมาท
เกิดเยอะ
โดนละ
ค่อยค่อยค่อย
อย่าชุบประมาทอย่าชุบประมาท
ชุบไว้ชุบไว้
บ้านมา
ตายมาตายมาตาย
กูโดนต่อยตาย
บินว่ะ
เป็นอันนี้ไหมเอ้ยอันนี้ไหมยังไงครับคุณผู้ชมโอ้โห
แซมบ้ายืนเยอะนะ
ไปก่อนแล้วแซมบ้ายืนเยอะครับเหมือนจะเครื่องติดครับว่าแต่ว่า
มาติดตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ได้เว็บไปไหนอ่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าไม่
ดูอยู่นะครับลุง
แบ่งได้แค่ไฟแต่คงแบ่งแต้มไม่ได้ครับวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ จะฝั่งของทางแซมบ้าครับผม
ครับผมยังไงครับแพทริกอนันดาครับออกเข้าไปฮะแพทริกเลเปอร์ครับผม
ได้แต้มไปเลย
มายังไงฮะเจอสนับจากบัสเตอร์เอ็กสันมายังไงเซเอาต่อยมา 17-6 ครับผมคือคนฝั่งไดมอนด์เฮดก็ยังไม่หมดนะตรงนี้นะแพทริกยังไงฮะตีได้ไหมแบบนี้ ยังไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับเอายังไงฮะมา 1-1 กันตรงนี้ครับมาดาระเจอกับรีวายยังไงอ้าวแล้วแพทริกอนันดา ก็ไปโดนเพื่อนก็แบบนั้นเลยฮะ
แพทริกเลิฟเลิฟเปอร์บายเลิฟ
ฮาร์ดิส
เฮ้ยคนนี้เขามีพี่เนิร์ดอยู่ด้วยว่ะ
ขออภัยฮะ
เออเอ็กเนิร์ดอะ
บายฮาร์ดิสเอ็กเนิร์ดอะ
ด้วยตัวผู้เล่นที่เป็นกักศพดีครับรอบนี้ฮะต้องชมเขาเลยครับผมผู้เล่นทางฝั่งในประเทศกว่าจะวิ่งมาถึงแล้วติ่มจำติ่มซัมจุยซี่ก็เมื่อกี้ล่วงหล่นไปแล้วติ่มจำตรงนี้แล้วเบลเดมอนตรงนี้ฮะขอหัวสองเบลบอกตรงนี้ครับผมยกมายกกลับ
ตาแหนมดูไอ้นี่ไม่ใช่เหรอพี่
แล้วกันแล้วสิงห์หาฝั่งนี้เฮ้ย
เกือบแล้ว
โดนสิงห์หน้าสวยโอ้
ตาแหนมไม่ลงหรือเปล่า
ไม่เห็นแล้วโดนสิงห์มาสิงห์กลับไม่โกงจากทางแพทริกครับผมโอ้โห
เอาครับผมแพทริกครับก็ยังแก้สถานการณ์ได้อยู่ครับผมสกอร์ตอนนี้นี่ไป 38 kill ครับไดมอนด์เฮดขึ้นนำออกไปฮะแซมบ้าขึ้นนำครับผม
ครับผม
ต่างกันที่18 kill เลยนะแล้วไดมอนด์เฮดเหลือเพียง2คนเท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะแล้วน้องกบยังไงอ่ะแพทริกก็บอกปล่อยเลยฮะถ้าไม่ปล่อยจะโดนแบบนี้เลยฮะ
mega kill ไปแล้วครับแล้วเหลือเพียงผู้เล่นเพียง1คนเท่านั้นจากฝั่งของทางไดมอนด์เฮดผู้ชมฮะก็ไม่น่ามีผิดพลาดครับสำหรับชัยชนะใน ราวที่2ของแบบที่2ผู้ชมฮะเนาะน้องว่าว
ครับผมคนมันจะเจอฮะบทมันจะเจอมันก็ต้องเจอเลยครับผมเราเรียบร้อยครับชัยชนะในราวที่4ได้แก่ทีม
แซม บ้า
ไวว่ะไวว่ะ
โป้งโป้งโป้ง
ขนาดเริ่มช้านะ
เปิ้ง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 ไอ้เสียงปืนนะเสียงปืนเสียงปืน
พูดไปกี่ทุ่ม
มาดู MVP หน่อยครับว่าวสองทั้งสองทีมครับ
ครับผมก็ยังคงเป็นเบลเดมอนอยู่ครับผม 11 kill death 2ครับแล้วก็
เบลเดมอน
เป็นน้องบัส
โอ้ยเหี้ยเลดเอ็มแข่งมันน่าเล่นจังวะไอ้สัส
ครับผม
ใช่เหรอ
ต้องบอกว่า
วอปืนป่ะพี่
นี่มีคนเอาคลิปมาลงแล้วพี่ตีภาคอยู่
แบบได้วอร์มได้ไล่
เออแล้วมึงดูระบบแข่ง ข้างบนหัวดิ
ครับผม
ที่บอกครับผู้ชมฮะ
เราเห็นอะไรเขาไปดู
ครับในคู่แรกระหว่างไดมอนด์เฮดและแซมบ้านะครับเป็นทางไดมอนด์เฮดครับผมเก็บไปได้3 fight ครับแล้วก็3แต้มในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งของแซมบ้าได้แค่1 fight แล้วก็
น่าเล่น
แต้มในวันนี้ระบบในคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างโฮปครับผมในเวลา3ทุ่มพบกับทาง Get to Trophy
ครับ
คู่นี้น่าสนใจ
สัตว์แคมป์เหรอสัตว์รับลุกเหรอพี่สัตว์รับลุกเหรอ
ถ้าอยู่ในแมตช์เนี่ยอาจจะเป็นมวยรองทั้งคู่แต่วันนี้ถ้ามวยรองมาเจอกัน
เฮ้ยมวยคิว
ว่าใครจะ
มันไฮไลท์ของมันเลย
มาครับต้องบอกว่าเดี๋ยวให้ทางทีมงานนะครับได้พักการสักครู่
ยิงเยอะสุด
รีแมตช์รีห้องให้เรียบร้อยนะครับ
มันคือตัวอะไรไว้ใช้ธนู
ปัสสาวะกัน
ไม่พี่
ธนูคือตัวยิงลูกธนูไฟ
สักครู่เดียวครับ
แบบมันเป็นสายหรือเป็นอะไรปะ
เป็นตำแหน่ง
เกี่ยวกันเหรอ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ IFC
โอ้ยผมจัดเลยดู
อ้าวมันไม่มีโลเพเลยอ่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแม่ง